สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้ดิฉันจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปชมภัยแล้งที่เกิดขึ้นจากธรรมชาตินะคะ เนื่องจากฝนแล้งมานานนับหลายเดือนแล้วนะคะ จึงทำให้ห้วยหนองคลองบึงก่อนหน้านี้เคยมีสายน้ำไหลผ่านอย่างต่อเนื่องนะคะ แต่ตอนนี้นะคะน้ำแทบจะไม่มีใช้อุปโภคเลย เพราะทำให้น้ำขาดสายนะคะ ซึ่งเกิดขึ้นระหว่างคลองสายบางประพื้นที่ตำบลบ้านเสด็จรอยต่อตำบลพ่วงพรหมคอนนะคะ คลองสายนี้มีระยะความยาวของสายน้ำก็หลายกิโลอยู่นะคะ ที่ชาวบ้านนำมาใช้อุปโภคในครัวเรือนแล้วก็ทำการเกษตรนะคะค่ะ สายน้ำแห่งนี้นะคะ มีชาวบ้านอาศัยอยู่ทั้งสองฝั่งนะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะเป็น ภัยแล้งธรรมชาติอย่างหนักนะคะ ในอำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นบางส่วนนะคะ ก็เกิดภัยธรรมชาติที่ฝนก็ไม่ไม่ได้ตกมานานหลายเดือนแล้วนะคะ แล้วก็การใช้น้ำนี้ก็ทำให้ชาวบ้านเกิดความลำบากอย่าง อย่างหนักเลยนะคะ โดยเฉพาะในอำเภอเคียนซานะคะค่ะนี่ก็คือเป็นภาพบางส่วนที่ทีมข่าวของเราบ้านบ้านทีวีช่อง เจ็ดสิบสาม ศูนย์ข่าวภาคใต้ ได้นำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ ท่านผู้ชมสามารถรับชมช่องทางการติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่สถานีโทรทัศน์บ้านบ้านทีวีช่อง เจ็ดสิบสาม ศูนย์ข่าวภาคใต้นะคะ แล้วก็สามารถติดตามช่องทางทาง YouTube ได้นะคะ บก.พรชัยสังดวงยาง Channel นะคะ แล้วก็ทางเพจก็เพจบก.พรชัยสังดวงยาง Channel เช่นกันนะคะดิฉันนางสาวเรนูธราพรนะคะ ผู้สื่อข่าวโดยบก.พรชัยสังดวงยางหัวหน้าศูนย์ข่าวบ้านบ้านทีวีช่อง เจ็ดสิบสาม ศูนย์ข่าวภาคใต้รายงาน